ขึ้นมาไป โคนยัน ปูสามเบี้ยมา ยันไว้ แทงเบี้ยสูง ขึ้น กินทางนี้ ลุก ม้ากลับ เอาโคนมาผูกเบี้ย เอาเปรียบเบี้ยกลางกระดานก่อน เรือกดหน้าขุน หลบม้า กด ตามไปกดอีก ขุนหลบตากดของเรือ เหงายเบี้ย ขึ้นไป ขึ้น แทงขึ้นไป กันขาม้าลงมาด้วย แทงไล่โคน ต่อมาก็กิน ต่อเรือออกลำหนึ่ง เรือมากดสองลำ เรือลำขวาเรา มันติดอยู่นะ ออกไม่ได้ เอาเรือออกก่อน ขุนขึ้น อ้าว ม้าหลบ ได้จังหวะปูเบี้ย ขึ้นไป ขึ้น เขาหงายเบี้ยสองตัว ไล่เรือกลับ โคนเดินหน้า เอาม้ากินเบี้ย ยังไม่หงายเบี้ยผูกนะ หงายนี่โคนเขาจะลงมา ดันโคนไปผูกก่อน กดโคนไว้ โคนหลบ กินเบี้ย ไม่ให้กิน ไม่ให้กินก็ต้องกินนะ ต้องกินเบี้ยสักตัวหนึ่ง กินเรือก่อน แทงไล่โคน โคนหลบกินเบี้ย ยังไม่ให้กินตัวนี้ กินตัวข้างกระดาน ก็ต้องหนีโคนก่อนนะ ไม่มีอะไรตัวผูกเบี้ย กิน จับกินโคน ตามขึ้นไป หรือจะไล่โคนออกไป ติดท้ายกระดาน ไล่ไปแถวแปด อืม ไม่ยอมหลบ แลกเลยกิน กิน โอ้โดนเสียบแล้วเนี่ย อืม คนแรกเบี้ยหงาย จับกินเบี้ยตัว ที่เหลือของเขาตัวเดียวนะ ลุก ลงทางนี้ หลบตาลุกก่อน ลงมา ขึ้นไปแบบนั้น ลุก กิน ลุก ลุก ต่อม้าออกไล่เบี้ยสามตัวนะ เบี้ยตัวริมกระดานสุด ตัวนี้เป็นเบี้ยเทียม ต้องรักษาตัวนี้ไว้ ทวนแรกม้า เขาจะทำลายเบี้ย เบี้ยเทียม ถ้าถ้ากินไปนี่ เบี้ยเทียมก็หมด ไม่กินนะ ลุก ไม่กินนะฮะ ไง กันขาม้า เดี๋ยวจะหงายเบี้ยริมกระดาน อืม เขาลงมาเพื่อ กันไม่ให้หงายเบี้ย ต้องหลบขุนนะ ไม่หลบขุนอย่างนี้ ก็จบเกมนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ